คเลยบึนกนด้อยเ้ว่หตุการณังสีนอกเพ่อนเหตันแกงคนซับบอนี่หรือว่าพนสะออนมันนนี่เนาะหรีอว่าจัดให้ตามค้าขอคนคนซับขอบอกขอกองละกองละตันมาเบิงท่านนี้จะจี้ขอกองสองตันแข่งกันดนึงวางทั้งนั้นและทั้งนี้ พอกองละซ้องตันวลตันหาไวาอยู่เราเนี่วัดกันเมงวาสินะโครงมันไม่กบเห็ดกะแฟมุขุดลงทรานีเก็บนี่โอ้ยจะของมันแฮปปี้แล้วคนแนนยิ่งเลยจี ครับส่งง่อยฝ่ายบุคคลเซนตี้น่าวงอยู่มันใส่ยังดอกคือว่าหัวงามของประเทเพื่อได้สูโทู่มาถามด้วยเซนว่า นหนนอนอัครบเงาหนึ่งกับสิบโลเกินหกเจ็ดโลอยู่นี่เง,หงหา,นงห,นงา,านนหนึ่งหมดหาโลน้องตุเงาหนึ่งว่า้ันคันว่าวันหาโลเนาะคันเงาแน่กับสิบขึน้นเลยนี่แบบหัวแบบลุกๆไงไม่สนิทต้องซีหาโลเงานึง ร่มดินขอหัว 扛料嘞，扛料装炕，辛苦了，退休的哥们。